กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Lan za gaming เนาะก็อยู่กับเกม roblox ในส่วนของ map Anime Vanguards นั่นเองแรง วันนี้อยู่กับโกโจนั่นเองหัวขาวมาแต่ไกลเลยครับผมโกโจซาโตรุอีโวแล้วนะผมโกโจ Infinity นะฮะผมนะเออ stat จริงๆต้องบอกว่าไม่เพิ่มเลยครับอีโวไปเหมือนเดิมเป๊ะอันนี้เอามาจากอีกริสตัวที่ผมได้กอลี่มาก็เลยเอามาใส่ให้มัน ยังไม่ up level อะไรก็แรงมากๆนะ damage แรงสุดๆ คือโคตรแรงอะรีวิวแบบละเอียดเลยนะ ก็จะบอกถึง passive ก่อนละกันนะครับผมอ่ะส่วนใช้ของอะไรอีโวเดี๋ยวขึ้นให้บนจอเลยครับผม ประมาณนี้นะครับผมอ่าของ อีโว ก็ใช้เป็นในส่วนของลูกตา ลูกตาหาจากไหนอ่ะเดี๋ยวเผื่อทุกคนยังไม่รู้ฮะแต่ว่ามันออกมาหลายวันแล้วแหละ หลายคนน่าจะรู้นะนะลูกตาเนี่ยลูกตาหาจาก Curse Shop นั่นเองนะผมเป็นส่วนของ อะไรอะลูกตาเนี่ยได้จากการเอานิ้วสุคุนะสิบอันมา purchase หรือว่ามารับตรงนี้นะมาซื้อนั่นเองนะผมซึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วเนี่ยได้จากการที่เราฆ่าสุคุนะใน Infinite หนึ่งตัว drop มาหนึ่งนิ้วนะผม Infinite ชิบูย่านะฮะต้องลง Infinite ชิบูย่าเท่านั้นนะถึงจะได้นิ้วสุคุนะมาเพื่อมากดซื้อลูกตาอีกทีนึงนะคือหลักของร้านเนี่ยคือลูกตาไว้ที่เหลือค่อยของแถมนี่ reroll ห้าสิบอันไปไงของดีของดีเริ่ม passive ของ โกโจกันก่อนนะครับผมสำหรับ passive นะฮะ passive ของเขาเนี่ยคือ damage จะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และตีเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเริ่มมาเลยนะ คือได้มาตรงๆเลยนะครับผมเหมือนเดิม และก็นะผม passive ที่สองที่เพิ่มเข้ามาคือ Immune Ability นะผมก็เอ้ยอ่านขอโทษโทษโทษเอาเป็นว่ามันคือการกันสถานะทั้งหมดคือสถานะทุกอย่างนะผมไม่โดนหมดเลยนะ แต่ไม่รู้ว่ากัน snare ของ raid ไหมนะครับผมเพราะไม่เคยเอาไปลงนะครับผมเพิ่งมารีวิวตอนนี้นะ แต่กันสถานะหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น debuff รูปแบบไหนนะผมแต่ snare ไม่แน่ใจนะ เรื่องการ debuff ความเร็ว damage เนี่ย debuff ระยะ debuff damage debuff ความเร็ว stun คือไม่โดนเลยนะครับผมอ่า damage ของเขาจะบวก สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนโจมตีนะครับผมอืมนะเคยโกงกว่านี้นะอันนี้แอบโดน nerf มาแล้วนะผมให้ไม่โกงจนเกินไปเนาะอ่ะในส่วนของอันที่สามไม่ใช่ passive นะแต่คือ skill skill นี้น่าจะได้มาตอนอัปเกรดขั้นแปดนะครับผมคือ skill ในส่วนของ ability void นั่นเอง skill ความว่างเปล่านะครับผมหรือใช้ง่ายๆครับผมกลางอาณาเขตนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งเขาจะตีเร็วขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราฆ่ามอนระหว่างที่อยู่ในวอยเนาะซึ่งสามารถ stack ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าฆ่ามอนครบ ห้า ตัวก็จะทำการตีเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแต่ต้องอยู่ระหว่างวอยนะระหว่างการใช้ skill กลางอาณาเขตนะกลางโดเมนนั่นแหละนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะไปเริ่มกันเลยผมสำหรับโกโจนะครับผมขอรีวิว Infinite นะเพราะตัวนี้มันแพงมากนะครับผมไปเลยผม let's go กูว่าแปลกๆแล้วนะ แปลกๆแล้วนะและใช่มา โกโจซาโตรุนะครับผม damage เริ่มที่ แปดร้อย สี่สิบหก ความจริง damage เนี่ยเริ่มที่ แปดร้อยสามสิบเก้า นะครับ อ่ะเอาเป็นว่ามันได้ buff มาแค่นั้นเอง สองพันห้าร้อย ผม damage จะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะครับผม อ่าตีที่ สี่จุดแปด วินาทีนะ ระยะ ยี่สิบจุดหนึ่ง อัพ สองพันห้าร้อย นะผม damage จะกลายเป็น หนึ่งพันสามร้อย นะตีเหมือนเดิม อัพ สามพันสี่ร้อย อัพอีก ห้าพัน นะครับผม damage จะกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะ ตีอยู่ที่ สี่จุดสี่ วินาทีตีเร็วขึ้นระยะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับผมอ่าได้ skill ใหม่นะ Red นะ ตีเป็นเส้นตรงนะ ซึ่งโกโจข้อเสียคือช้าตีค่อนข้างช้านะ ตั้งแต่ skill สีฟ้าละอ่ะสีแดงครับ Red นี่ตีเป็นลายนะนี่ช้าจริงค่อนข้างช้านะแต่เอฟเฟกต์สวยใช้ได้เลย นี่อัพ หกพันห้าร้อย ผม damage หนึ่งพันเก้าร้อย อัพ เจ็ดพันสี่ร้อย damage สองพันสามร้อย นะผมอัพไป เก้าพัน ได้ skill ใหม่นะ Purple นะกลายเป็นสีม่วงแล้วนะผมรอบนี้นะ แล้วก็ damage ที่ สามพันสามร้อย นะ ตีช้าลงเป็น ห้าจุดสอง วินะครับผมปึ้มวงลายเนี่ยจะกว้างขึ้นนะ แต่ก็เป็นลายเหมือนเดิม รอบนี้จะเป็นการรวมบอลสองสีเข้าด้วยกันแบบนี้นะฮะ นี่อัพ เก้าพันเก้าร้อย นะ damage สามพันเจ็ดร้อย อัพอีก หนึ่งหมื่นสองพัน ได้ skill กดมาแล้วนะผมวอยความว่างเปล่า หรือ skill มุเกนนั่นแหละฮะง่ายๆครับผมมุเกนบอกว่าไม่ดิกลางอาณาเขต นี่ต้องกลางอาณาเขตต่างหากเออกด หมื่นสองพัน นะ damage สี่พันสามร้อย ต่อไปนะผม damage จะบวกจาก สี่พันสามร้อย กลายเป็น เก้าพันสองร้อย นะครับผมแต่ตีช้าลงไป สิบเอ็ด วินะฮะอ่าตีช้ามาก แต่ว่าระยะเพิ่มมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ skill เหมือนนะ Max Purple ตามชื่อครับผมจะตีเป็น Full เอ โอ วี แล้วนะครับ นี่ เป็นไง ตูมระเบิดบูมโอ้โห โกโจเป็นตัว cosmic นะ ตีเป็นสีม่วง damage ก็ออกเป็นสีม่วงเหมือนกันเนาะ หมื่นเจ็ดพัน damage หนึ่งหมื่นสองพัน เป็นไง โคตรแรง หนึ่งหมื่นสองพัน โดยตั้งแต่เลเวลหนึ่งอ่ะ มาครับผม skill กลางอาณาเขตกลางอาณาเขต เยี่ย จำไม่ได้แล้วว่ะว่าอะไร โยเซนจำได้แค่นั้นแหละ <laughs> เอาเป็นว่านี่โคตรเท่ ซึ่งอย่างที่บอกไปฮะระหว่างที่กลางอาณาเขตอยู่ ถ้าเขาฆ่ามอนหนึ่งตัว เขาจะ cooldown เร็วขึ้น ก็คือ skill อะเร็วขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าฆ่าไม่ได้ก็อยู่ที่ไม่ได้ลดอะไรนะ ก็ถือต้องฆ่าได้อย่างน้อยหนึ่งตัวนะ ผมถึงจะตีเร็วขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าฆ่าห้าตัวก็จะตีเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ประมาณนี้เดี๋ยววางแล้วอัพให้ตันนะผม อ่า อัพให้ตันหนึ่งตัวดูได้ไม่ต่างกันแค่ไหน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับ ไม่สิต้องเรียกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสาม ส่วนตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบ ต่างกันนิดเดียวเองนะครับผมนิดเดียวจริงๆฮะ skill เป็น global นะผมนี่กดตัวนี้ตัวนี้ก็จะใช้ไม่ได้นะผมไปเนี่ยตัวนี้ใช้ไปแล้วเนาะส่วนตัวนี้ก็จะใช้ไม่ได้นั่นเอง ประมาณนี้ครับสำหรับโกโจซาโตรุนะค่อนข้างโกงเลยนะ ติด meta top tier โตใหม่เลยนะครับผม ดี พี เอส ก็ top tier damage ก็ top tier แค่ตีช้าอย่างเดียวเท่านั้นเอง แถม โอ้โห นี่ไง คนตอนที่โกโจใช้ skill เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์นะขึ้นมานี่ไหม นี่ red purple อะไรไม่รู้นี่นี่ขึ้นมาข้อความขึ้นมานะผมสามสีตูมระเบิดออกไปก็ประมาณนี้ผมสำหรับโกโจนะผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับใครที่ชอบก็ลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ภาคหน้าแล้วผม bye bye ผมไปไลฟ์ต่อแล้วเดี๋ยวหา buff ดีๆให้โกโจฮะมีแค่นี้นะฮะวันนี้ bye แล้วก็เกือบลืมบอกไปจริงๆลืมบอกไปแล้วผมโกโจมี cosmetic ด้วยนะครับผมนี่เป็นไงตาสีฟ้าด้วยเหรอ ไม่ตรงว่ะ <laughs> ก็นี่นะผมโกโจนะผมมี cosmetic ด้วยเนาะประมาณนี้นะครับผม เป็นไงเท่เปล่าเออนี่ cosmetic โกโจเนาะ
Soft hearts, electric souls, heart to heart and eyes to eyes. Is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture.